โอเคได้ค่ะ อ่ะงั้น พี่ฮัทด้วยดีกว่า ขอเป็นคู่ไปก่อนเลยนะคะ น้องใหม่
มีแผ่นดิน สิ้นชาติ ใจคนพังงาดลุกขึ้นสู้ ร้อยดาวร้อยดวงดำรู้ ร้อยใจ ให้อยู่เรียงกัน แผ่นดินกาเซ สารสม อุดมการคงมุ่งมั่น กอบกู้เชื้อชาติเผ่าพันธุ์ สักวัน ธงชาติสะบัดสวัย ตะวันนั้นยังแรงกล้า ท้องฟ้ายังคงแจ่มใส สายน้ำยังความชื่นใจ ขอให้กาเตยืนยง พี่น้องของเรา มาเถิดเร่งเรารณรงค์ จับปืนสู้แม้ชีพปลดปลง เก็บแผ่นดินที่สิ้นไปคืนมา จับปืนสู้แม้ชีพปลดปลง เก็บแผ่นดินที่สิ้นชาติคืนมา
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับผม ยืนยืนก่อนนะ ครับก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วเพื่อยืนบนเวทีสักหน่อยก็ได้นะครับ ยืนแล้วก็ อยากจะให้พี่น้องที่เล่นคอนเสิร์ตด้วยกันวันนี้ออกมายืนให้หมดเลย นะครับขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ฟังแมชชีนครับออกมานะครับ แล้วก็วงของกระผมเองวง คารวานน้อยนะฮะ น้าหว่องมงคลอุทกนาวีรศักดิ์สุนทรศรีนะครับ นะครับน้องทรายเจริญบุระยังอยู่หรือเปล่าครับ <laughs> แล้วก็ทีมคอรัสนะครับ หมดหรือยังไม่รู้ ไม่หวังนะใช่ไหม โอเค อันนี้ <laughs> อันนี้ ลูกชายนะครับ <laughs> โอเค ออกมาเหมือนกันกันตรึมครับจริงกันตรึมครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณน้ำใจไมตรีขอบคุณความอบอุ่นวันนี้นะครับ มีโอกาสพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ